สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ หมวกกระดาษจากกล่องลัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับพี่โม่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นนะคะ วันนี้พี่โม่จะมาสอนทำของเล่นจากกล่องกระดาษ ของที่เราจะมาใช้ทำนะคะ จะเป็นของที่อยู่ในบ้าน เป็นกระดาษกล่องที่คุณแม่ซื้อกับข้าวมาซื้อของมาแล้วไม่ได้ใช้แล้ว เอามาทำของเล่นกันนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้ต้องใช้อะไรบ้าง อันแรกคือกล่องกระดาษลังค่ะ เรามาตัดให้เป็นชิ้นวงกลมแบบนี้ อันที่สอง กระดาษแข็งที่สามารถจะม้วนได้เป็นสีน้ำตาล อย่างที่สามผ้าสักหลาดสีอะไรก็ได้ค่ะที่เรามีอยู่แล้ว ตอนนี้มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราจะทำฐานของหมวกก่อนนะคะ ฐานวงกลมอันนี้ โดยใช้อันนี้เป็นฐาน แล้วก็เราจะตัดวงกลมออก เราจะร่างให้ขอบเข้ามาสักนิดนึงค่ะ เป็นแนววงกลมนะคะ แล้วก็เอาคัตเตอร์ตัดค่ะ พอเราได้วงกลมอันนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นฐานสำหรับเป็นปีกหมวกค่ะ อย่างนี้นะคะ แยกเป็น2ชิ้นนะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นฐาน ของหมวก อันนี้เป็นด้านบนนะคะ ทีนี้อันนี้เอาวางไว้ก่อน แล้วเรามาใช้กระดาษกลมที่ม้วนได้ที่มีความแข็งนะคะ ที่จะม้วนแบบนี้ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นทรงของหมวกค่ะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราได้ฐานที่เป็นทรงตั้งของหมวกแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาโค้ง เอาฐานมานะคะ วางลงแล้วก็เอาอันนี้ให้โค้งอยู่ในบริเวณด้านในของหมวกค่ะ พอได้มุมแล้ว ก็ใช้แม็กเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะติดสกอตเทปซะหน่อยให้หมวกอยู่ทรงแน่นนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นฐาน ทีนี้เราหงายเพื่อจะได้ทำงานให้ง่ายขึ้น เราติดเทปลงไปค่ะ ให้ฐานหมวกกับทรงสูงของหมวกเนี่ยอยู่ด้วยกัน อันนี้เราได้เป็น หมวกที่เกือบจะเป็นทรงแล้วนะคะเป็นทรงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอฐานข้างบนอีกนิดนึง อันนี้คือกระดาษชิ้นเดิมนะคะที่เราแยกออกมาจากวงกลมนั้นเราก็เอามาวางบนนี้ค่ะ แล้วก็ติดเทปอีก นี่ค่ะเป็นหมวกแล้วนะคะ ต่อไปก็เราจะทำด้านหน้าที่เป็นเหมือนใบไม้เป็นส่งตกแต่งนะคะ เราอันแรกเราใช้ สีชมพูก่อนเนาะ เอามากะประมาณวัดดูว่าความสูงของใบไม้ที่เราจะให้อยู่บนหมวกเนี่ย น่าจะต้องเกินจากหมวกมาสักหน่อยนึง ให้มันยื่นออกมาหน่อยนึงเพื่อความสวยงามนะคะ ประมาณนี้ เราก็วาดเป็นใบเลยค่ะ โอเคทำเป็นใบไม้นะคะแล้วก็ ตัดตามรอยที่เราวาดเอาไว้ค่ะ ได้ค่ะอันนี้เป็นใบเรามาทาบดู อันนี้เป็นใบ ใหญ่นะคะทีนี้ก็น่าจะมีใบเล็กอีกสักใบหนึ่งตรงนี้ เราเอาสีนี้มา แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะวาดลงไปเป็นใบไม้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ได้แล้วค่ะใบไม้2ใบนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป เราจะวาดเป็นใบไม้ลงไปเป็นเส้นของใบค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราก็จะติดกาวแล้วค่ะ นะคะทีนี้ทากาวเสร็จแล้วก็ เอามาทาบบนกระดาษนะคะ นี่ค่ะ โอเคทีนี้ก็ สำเร็จแล้วเป็นหมวกแฟนซีนะคะเสร็จแล้วค่ะหมวกแฟนซีของเราน่ารักไหมคะ สำหรับน้องๆที่มีของเหลือใช้ที่บ้านสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นได้นะคะเป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ